สี่ พละสูตร ว่าด้วยพละ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมหกประการ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึง เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ธรรมหกประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ศรัทธาพละ กำลังคือศรัทธา สอง วิริยะพละ กำลังคือวิริยะ สาม สติพละ กำลังคือสติ สี่ สมาธิพละ กำลังคือสมาธิ ห้า ปัญญาพละ กำลังคือปัญญา หก ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมหกประการนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ละถึง เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก พละสูตรที่สี่จบ